คือดาบเนี่ยมันเป๋นอาวุธตี้ปกบ้านป้องเมืองเนาะ แล้วก็ใจ๊ต่อสู้ไอ้ครับ ดังนั้นเรื่องดาบเนี่ยมันเป๋นเรื่องของนักรบ
เขารบเป็นวันๆ น่ะ ใบดาบเขาเนี่ยโดนมีดฟันเนี่ย สันเนี่ยเละหมดเลย คมบิ่นแผลเดียว
ว่าหลักฐานที่บันทึกไว้ก็จะมีพูดถึงช่างฟ้อนดาบ ต้องฝึกวงจรของมือให้ชำนาญชัดเจน แล้วถึงจับดาบ
แต่ทรงของดาบเมืองจะเป๋นเอกลักษณ์ ถ้าออกไปตางภาคกลางเปิ้นก็จะเป๋นแหมประเภทนึ่ง ถ้าเป๋นยุคกลางก็เป๋นยุคป้อก๊างัวต่าง ป้อก๊างัวต่างก็ต้องมีดาบพกไปเวลาไปก๊างัว
อันนี้ก่ำลังเขียนลายดาบง้าวนะครับ เฮาก็จะใช้วิชาศิลปะ เขียนสร้างความสวยงามบนใบง้าวนะครับ เพราะง้าวนี่ถือว่าเป๋นทั้งศาสตร์และศิลป์ในตั๋ว เพราะว่าเป๋นทั้งงานศิลปะ และขณะเดียวกั๋นก็เป๋นอาวุธตี้มีพลานุภาพตี้สูงมาก เพราะง้าวในสมัยโบราณเนี่ย คนตี้ใช้ง้าวได้ก็ต้องเป๋นระดับหมู่กษัตริย์เนาะ หรืออั้นก็หมู่แบบระดับขุนพลใหญ่ๆ เช่นแม่ทัพ หมู่องครักษ์เจ้าหลวงต่างๆ ของผมเนี่ย จริงๆ ผมเป๋นคนมองความงาม ความงามในใบดาบ คือศิลปะ เพราะผมเนี่ยเป๋นช่างวาดเนาะ เฮาหันปุ๊บ โอ้โห อย่างเนี้ย เฮาหันปุ๊บ เฮาดูต๋อนแรกปุ๊บ มันงามอะ ดูลวดลายตี้มันอยู่ในใบง้าวเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งว่าช่างตี้สานหวายจากหวายเส้นใหญ่ๆ ครับ มาจักหื้อเป๋นเส้นน้อยๆ แล้วก็ก่อยสานบรรจงลงไปนะครับ ซึ่งดูองค์รวมแล้วมันคือความงามเนาะ และดาบแต่ละเล่มสมัยโบราณนะ เปิ้นจะมีความละเมียดละไม มีศิลปะอยู่ในหั้น ก๋านทำดาบนี่คือศิลปะจั้นสูงเลย จะบ่ใจ้งานแบบทั่วไปอะครับ ดังนั้นเรื่องดาบเนี่ยมันเป๋นเรื่องของนักรบ ปกบ้านป้องเมืองเนาะ แล้วก็ใจ๊ต่อสู้ไอ้ครับ อันนี้หมายถึงว่ายุค เกี่ยวกับยุคทองเนาะ กำว่ายุคทองก็คือในยุคสมัยของเปิ้นนะครับ ของพญาติโลกราช ซึ่งพญาติโลกราชเนี่ยท่านเป๋นนักรบตี้เก่งมาก และเป๋นกษัตริย์ตี้ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรล้านนาเนาะ เพราะอาณาเขตเหนือมันขึ้นไปถึง 12 ปันนา มันก็ใต้ก็ลงมาถึงเมืองเฉลียง ตะวันตกก็ไปถึงรัฐฉาน ตะวันออกก็ไปจรดตี้หลวงพระบางนี่ครับ แสดงว่ากำว่าล้านนาสมัยนั้นใหญ่มาก
ตรงว่าลักษณะดาบเมือง แต่ทรงของดาบเมืองจะเป็นเอกลักษณ์ ถ้าออกไปทางภาคกลางเปิ้นก็จะเป็นแหมประเภทหนึ่ง ดาบเมืองจะมีเอว อย่างที่พ่อตันเปิ้นบอกว่าตรงนี้จะเป็นเอว มีเอว มีส่วนท้อง มีส่วนปลาย ลักษณะจะ คือ เหี่ยวเปรี้ยวเนาะ ลักษณะการโค้งของใบดาบเมือง ก็มีดาบอุ้ยอยู่ในตู้ ซึ่งมีแต่ใบ ผมก็เที่ยวถามว่าอุ้ยนี่ดาบไพ่อะกะ อุ้ยก็บอกดาบป้าอุ้ยเนาะ ก็ มีวันหนึ่งแกก็ยกฮื้อเขาก็มันได้กระใบเนาะเราก็ ติดตามเซาะ ทำฟัก ทำหวายนะครับ มันก็เป็นทึมหนึ่งอ๋อเราตระกูลเขาก็มีดาบลูก ผมณัฐะดวงอำพรครับ เป็นส่วนประกอบส่วนต้องลายส่วนตอกอักขระครับ เริ่มจาก มีวันหนึ่งเนาะได้ไปแอวเต่าของโกเนียว กับเจ้าหมู่แล้วก็ช่วงนั้นได้ ศึกษา ตัวเมือง อักษรล้านนาเนี่ยเนาะก็มีความสนใจ แล้วไปหันยันบนใบดาบเพิ่น เพิ่นก็ถามว่าอ่านออกก็เอกครับผมพออ่านได้ครับพระครูเอก เสร็จเพิ่นก็บอกว่า เนี่ยถ้าอ่านออกเนี่ยลองเอาไปตอกพอล้อได้กอ เพิ่นก็ให้งานปีกมาตอกอยู่หนึ่งเล่ม หลังจากนั้นสัก3 วัน ก็เอาไปส่งเพิ่น เพิ่นก็บอกว่าโอ้ใจได้ อาหารยกเหล็กชุดนี้ให้เอาไปตอกข้างกำครับ อักขระที่ต้องไปตะกี้เป็นอักขระของดาบสิริกัญชัยครับว่าด้วยบทกรณียเมตตสูตร ว่าด้วยบทพระเจ้าห้าพระองค์ว่าด้วยบทบารมี30 ทัศครับของ มีหลายๆที่มารวมกัน เป็นความเชื่อโบราณว่า อักขระบนใบดาบเนี่ยเสริมดาบเล่มนั้นให้ดี บ้านขามแดงเป็นเตาตีที่ใหญ่ที่สุดของล้านนา ตั้งแต่อดีตครับเพราะลำปางตีดาบตั้งแต่อดีตมาแล้วส่งขึ้นมาเชียงใหม่ แต่ถามว่าเตาเชียงใหม่มีก็ มีครับแต่บ่มีคนสืบเหมือนบ้านขามแดง
วัน
ไปส่งงานครับ พอยังผมก็ไปอาทิตย์ละครั้ง ไปส่งงานไปรับงานแล้วก็แอวหาพ่อครูแม่ครูเปิ้นตัวครับ
คือในหมู่บ้านนี้มีตีมีดทั้งหมดหมู่บ้านยุคนั้น เพราะว่าเขาตีมีดมาหลายร้อยปีแล้ว แต่สู้ฝีมือแกไม่ได้ ก็มาแก้วคำอ้าย พอดีมาเช่าที่บ้านของพ่อมาก็เลยฝึกมีดฝึกดาบที่เขาก็สอน เราพอเราเป็นปั๊บเราก็พัฒนารูปแบบ ต่างๆออกมา พัฒนารูปมีดออกมาให้มันดีกว่าเดิม ต้นตอเดิมๆนี่ไม่ค่อยรู้เหมือนกันไม่ได้เล่าสืบทอดกันไว้แต่รู้ว่าที่เขาเล่ากันว่าบ้านนี้ตีมีดมาแล้ว400-500 ปีแล้ว หมู่บ้านตั้งมาได้400 ปี400-500 ปี เขาก็เริ่มทำมีดกันประกอบอาชีพโดยไม่ไปรับจ้างที่ไหนหน้านาก็ไปทำนากันเมื่อยุคนั้น หลังจากนาเสร็จนาแล้วเขาก็มาทำมีดกัน ทำมีดทำดาบ เอาเหล็กดีๆมาทำ อย่างเหล็ก2673เราก็เอามาทำ เหล็ก K990 เราก็เขาเอามาทำเหล็กถ้าเราเอาเล็บเกาะอย่างนี้มันลื่นเนี่ยคือเหล็กมันดี ถ้าเกาะแล้วมันเป็นขนอยู่ก็เหล็กไม่ค่อยดีเหล็กเหนียวเยอะ ซิลิคอนเยอะเกินไปคาร์บอนน้อยไป ถ้าเป็นคาร์บอนแล้วมันจะลื่นปื๊ดปื๊ดปื๊ด เกาะอย่างนี้รู้เลย มึงฟันมาตาต้องไว ต้องพลิกเอาสันรับทันทีพลิกเอาสันรับทันที ตาต้องคมดูมีดเข้ามา พอมาจะถึงพวกพลิกหลังรับเลยเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างเงี้ยแล้วก็คมก็ปาด ก็ลองสังเกตดูดาบโบราณน่ะที่เขาลบกันน่ะดาบพ่อทิพช้างอ่ะลบเป็นวันๆน่ะ มือนี่มีแต่เลือดเอาออกไม่ได้ต้องแช่น้ำร้อนออก แช่น้ำร้อนออกเลือดมันแห้งติดอ่ะ เขาลบเป็นวันๆน่ะใบดาบเขาเนี่ยโดนมีดฟันเนี่ย กับสันเนี่ยเละหมดเลยคมบินแผลเดียว แสดงว่า ดาบแกต้องเชี่ยตลอด ฟันมาขาดทั้งท่อน คือใบดาบของเรานี่มันเป็นไซส์มาตรฐานนะใช้งานได้ฟ้อนรำได้อยากจะซื้อไปประดับบารมีซื้อไปประดับบ้านไป ใช้งานไปฟ้อนรำอะไรพวกนี้เขาก็ซื้อหมด
เอาไปสั่งเงาครับ สั่งเงาหงอนอยู่2เล่มครับพ่อตันคือช่างตีดาบคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านนั่นเนาะ ซึ่งเดิมทีเพื่อนก็ ทำดาบมาเมินละแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นไปตีมีด แล้วทีนี้ก็ อาจารย์ดวงพันธ์เนาะอาจารย์ดวงพันธ์กับคณะก็ได้ไปต้องหาว่ามีช่างฝีมืออยู่ก็ไปเจอกับพ่อตันแล้วก็ให้เปิ้นได้ทำงานเดิมเปิ้นก็คือตีดาบขึ้นมาแหมใหม่ครับ เลยฝีมือเปิ้นก็พัฒนาไปครับ วันนี้คือพ่อตันเปิ้นมาจุบเงาครับ เงาแบบล้านนาทรงที่2ของอาจารย์ดวงพันธ์ที่มันถอดแบบมาจากของโบราณ
เลิกกันเองอะ ฮะ
เป็นทรงดาบเมืองครับผม สันเปิ้นฮ้องว่าสันเหี่ยวเนาะ เก๊าจะหนา เก๊าจะหนาปลายจะเหี่ยวคือเรียวเนาะ จะน้อยถ้าอย่างคนเมืองว่าก่อนเปิ้นว่าสันหางหนู ก็คือเก๊าใหญ่ปลาย เหี่ยวเนาะ ถ้าเป็นดาบเมืองดาบล้านนาจะมีช่วงเอว อ่อนเรียวเนาะเหี่ยวน้อย แล้วก็ช่วงปลายที่สำหรับฟันนี่ก็จะหนานิดหนึ่ง ความยาวนี่ อยู่ที่สัดส่วนของคนมาสั่งเหมือนกันครับ แต่บางคนอาจจะแค่ได้ยาว บางคนอาจจะได้21นิ้วขึ้นไปครับ แต่ยาวสุดที่ประตานเกติก็29นิ้ว ยาวมาก ฝักด้าม ขั้นตอนการตีเสร็จแล้วไปทำฝักด้าม เหลาฝักด้าม
เอาดาบเข้าแล้วมันพอดีแล้วก็เอา ใส่กาว อย่างนี้มันถ้าทำละเอียดมันก็ได้เหมือนกันเนาะสักสองหรือสามสุดเนาะ ทำเป็นทำสำเร็จเนี่ยนะ สำเร็จครับพร้อมถึงฟักถึงด้าม คัดกระดาษทรายเรียบร้อยนะ
ฝักด้ามแล้ว ช่างคนที่3ช่างถักหวาย ยายพลอยเป็นคนถักหวายครับ แต่ว่าในหมู่บ้านท่านก็ทำหลายคนอยู่แต่ว่าฝีมือนี่ อันดับหนึ่งก็คือยายพลอยครับ
เนี่ยเราพยายามเหลาเหลาเหลาออกทีละน้อยละน้อยเนี่ย เล่มแล้วเอามาจักเอามาเหลาให้มันได้ชิ้นค่ะแล้วแต่เราจะเอาขนาดไหน บางคนเพิ่นก็เอาหยาบน้อยบางคนเพิ่นจะเอาละเอียด แล้วแต่เพิ่นจะสอบ อยู่ได้เป็นร้อยๆปีดาบไม้ทางในนี่พอบ่ดีละหวายยังดีอยู่ ปูแตะกอนเพิ่นเป็นคนยาดาบยามีด จำความได้ก็เริ่มจ่วยปูทำละ ทำเริ่มทัก เพราะว่า ตอนนั้นป.4 เนาะ จบจากป.4 เข้ามากำลังละหวาย
ได้ใบได้ฝักด้ามแล้วได้หวายแล้วก็จะเป็นขั้นตอนที่สายดาบ เหมือนคุณเนี้ยเปรียบว่าถ้าดาบบ่ได้หัดสายนี่คือบ่ได้ใส่เสื้อคือคนบ่ได้ใส่เสื้อ บ่มีราศี
แล้วแต่คนชอบถ้าคนชอบแบบ แนว คล้ายๆดาบเก่าอยากได้สายแบบดาบเก่าเขาก็จะสั่งแบบนี้ เราก็จะเอาขาของเขามามัดต่อกัน พอมัดต่อกันเสร็จเขาก็จะห่อมาเป็นลักษณะนี้ ส่วนเรื่องสีเนี่ยเราจะเอามาย้อมทีหลังเพราะว่าสีจะเป็นย้อมเป็นสีเคมีนะคะเพราะเราคงทำแบบสมัยโบราณไม่ได้ก็ประยุกต์ไปตามสมัยเนาะ
พนมมือเป็นรูปดอกบัว บานออกแล้วบิดวนเรียกว่าบิดบัวบานหรือว่า ผัดบัวบานแปลว่าหมุน
เจิงล้านนาก็คือ วิชาหนึ่งเนาะเกี่ยวกับการใช้ดาบการใช้ มือในการปัดป้องและป้องกันตัวนะ คุณนิกเป็นครูเจิง คนหนึ่งครับที่อยู่ในล้านนาในขณะนี้ซึ่งฝีมือชั้นเชิงก็สุดยอดเหมือนกันครับ
ลีลาการเยื้องย่าง ในทำนองเดียวกัน เพียงแต่ว่า มีวงดาบวงอาวุธ เข้ามาปกคลุมร่างกาย บิดบัวบาน มือเท้า ต้องสัมพันธ์กัน ใน คำของครูที่สอนนะครับเรียกว่า เจิงเนี่ยมันต้องเป็นบาทเป็นบ่วง เป็นบาทบาทบาทาคือเท้าเนี่ยการก้าวย่าง เรียกว่าเป็นบาท เป็นบ่วงบ่วงหมายถึงว่าวงแขนมือเนี่ยต้องเป็น บ่วงบาทคลุมตัวเรา คอยปกป้องประสานกับเท้ามือเท้าสัมพันธ์กัน ก้าวลุกรับ ต่อเนื่องเป็นเส้นเป็นสายเป็นบาทเป็นบ่วงเป็นเจิงเป็นลาย เรียกว่าเป็นเจิง เจิงหมายถึงศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวของชาวล้านนาครับ เจิงก็หมายถึงชั้นเชิงฮะ มีบางช่วงบางตอนก็อธิบายถึงการต่อสู้ด้วยชั้นเชิง ที่มันมีลีลาสวยงาม ประหนึ่งเป็นการฟ้อน คือฟ้อนกับช่องใช้เนี่ย มันเป็นวงจรเดียวกัน
ยกกันได้ กัน
ชักเลย สวนได้ทันที เวลาไปงานต่างๆไปงานบุญงานต่างๆที่คนพลุกพล่าน ถ้าสะพายหลังอาจจะค่อนข้างที่จะอันตรายนะ สะพายข้างนี่คือกุมนะพร้อมแต่ว่าดูสุภาพดูไม่ได้ไปหาเรื่องใครนะครับ เวลาคนเดินไปเดินมาเยอะๆแต่พร้อมใช้งานทันทีนะ พร้อมเลย ทันที นะ ดูแล้วเป็นสุภาพชนครับ แบบนี้หมายถึงว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ ในที่โล่งนี่พร้อมว่าพร้อมประจันบานพร้อมรบ สะพายแล่ง เชือกปรับระดับได้ แน่นรัดกุม พร้อมใช้เลยนะ ถ้าไปในป่า คลายออกหน่อย เพื่อที่ไม่ให้ไปเกี่ยว กับกิ่งไม้เถาวัลย์ ชัก ลงข้างล่างได้ เจอนี่มีทั้งตั้งแต่มือเปล่ามีการใช้อาวุธมีการวางตัวการพูดจาสนทนาต่างๆเนี่ย จะมีครอบคลุมทั้งหมดจะค่อนข้างจะกว้างขวางในเรื่องของเจิง
ตอนนั้นฟ้อนดาบเป็นดาบไม้ผมก็ดูแกน่าจะมีแววด้านนี้ก็เลยหาซื้อดาบเหล็กมาให้แกคู่หนึ่งคือเรามาเรียนเจิงถือว่าเป็นศิลปะในการป้องกันตัวนะแต่ว่าเป็นการควบคุมด้านจิตใจด้วย
เพราะว่าคนที่มาเรียนเนี่ยเข้ามาหลากหลายวัตถุประสงค์ครับ ที่มาเรียนเพื่อเอาวิชาไปใช้ประโยชน์ แต่ละอย่างเช่นการออกกำลังกาย การสันทนาการต่างๆ
ส่วนใหญ่ของผู้ชายก็จะเน้นไปเรื่องของการฟ้อนเจิงแต่ว่าตามงานอีเวนต์ต่างๆก็จะนำไปประยุกต์นะครับจะเป็นท่าพื้นฐานของเจิง นำไปประยุกต์ ในการแสดงก็มีหลากหลายครับเช่นฟ้อนดาบ พ่นไฟอะไรเพื่อความตื่นเต้นขึ้นมาก็จะมีไฟเพิ่มขึ้นมาอะไรประมาณนั้น ที่กลุ่มที่ผมเคยไปรับก็จะมีที่เป็นทางวัฒนธรรมเลยแบบว่าไม่มีสมัยใหม่มาผสมเลยแล้วก็อีกอย่างคือเป็น เขาเรียกว่าร่วมสมัยนะครับจะแตกลวดลายของเจิงเนี่ยไป ในทางสากลเพิ่มเติมมากขึ้น
งาน วันนี้เนี่ยชื่องานก็คือร่ายดาบอาบจันทร์นะครับ บังเอิญที่สุดเนี่ยมันมีดาบ3เล่ม ที่ทำเหมือนว่าทำเสร็จ ใส่กันดาบนะครับ แล้วก็บังเอิญหรือว่าจะถูกกฎเกณฑ์อะไรก็ตามเนี่ยมันเสร็จสิ้นในช่วงยามนี้พอดีเราก็คิดถึงพิธีใส่กันดาบ
เป็น 21 คน ในวันนี้ ขอให้สถิตที่ดาบกล้า คนหนึ่งชื่อว่าทิฏฐิ
แต่ว่าวันนี้น่ารักอย่างหนึ่งก็คือดาบสองเล่มที่ใส่กันเนี่ย
คนสีหจักร รัตนสอนเงินเดือนจำกัน
มันจะไขว้กัน
ทั้งภูผา
ดาบ ทางเหนือคนไทยกลางเป็นคน
มาถึงสวนตัวในโยโกงามบอช่างปะ
เสกคาถา แล้วก็ดาบทางภาคกลางคนเหนือเป็นคนที่ใส่มนต์เข้าไป เพื่อที่จะกลมกลืนนะครับปรองดองยิ่งกว่าปรองดองนะครับคือดาบเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้แต่เราจะทำยังไงให้ดาบเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการ ความรักปรองดองหรือว่าชิดเชื่อมต่อกัน
มาร่วมในพิธีกรรมอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการสร้างดาบ ศาสตราวุธศาสตราคมเป็นการบูชาครูบรรพบุรุษเกี่ยวกับทางด้านเจิงดาบแล้วก็ศาสตราอาวุธจริงๆแล้วมันจะเป็นพิธีเฉพาะซึ่งโดยปกติเราจะไม่ทำกันบ่อยครั้งแล้วก็จะเป็นเฉพาะสลาหรือช่างที่จะเป็นผู้ที่ทำพิธีกรรมตัวนี้นะครับ
ก็คือคนที่รักเหมือนกันชอบเหมือนกันมารวมกัน มันก็เป็นเรื่องที่งดงามอะ
ตอนนี้เป็นพนักงานของบริษัทอยู่ก็เป็น อาชีพเสริมครับ ก็มีทั้งโทรศัพท์แล้วก็ในเฟซก็ inbox นะครับหน้าเพจของเราครับ มีมาถามสอบถามดาบแบบนี้มันเหมาะสมไหมอย่างเงี้ยครับเขาถามบางครั้งเขาก็ไปหาในตำรามาดาบประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ความยาวเท่านั้นเท่านี้มัน match กับ ศาสตร์ที่เขาไปสืบค้นมาหรือเปล่าเนี่ยครับ บางครั้งเราก็แนะนำเข้าไปว่าถ้าชอบแบบเพียวลมอะไรหุ่นบอบบางก็จะเป็นใบคาอย่างเงี้ยผิวไหวสวยอย่างเงี้ยนะครับ ก็แลกเปลี่ยนกัน ครับผมแต่ถ้าเป็นลูกค้าเก่าๆที่เขาชอบเล่นดาบอยู่แล้วเขาก็จะบอกข้อมูลมาเป๊ะๆๆเลยครับผม
วันนี้เป็นงานแห่พระเจ้าครับพระเจ้าแสนแสงวัดโป่งสนุกเหนือครับ ลำปางครับผม ทำดีอารักขาเหมือนในตำนานอารักขาพระพุทธรูปนะครับ
ครับงานวันนี้จะเป็นงานแห่ขบวนพระนะครับ ซึ่งทางวัดเนี่ยได้สร้างพระไว้5องค์นะครับเป็นพระเจ้า5พระองค์ และทีนี้เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะมีการขบวนแห่พระเพื่อที่แล้วหลังจากขบวนแห่เสร็จแล้วก็จะเป็นพิธีอบรมสมโภชพระต่อไปนะครับ ในฐานะบทบาทของหมู่พวกผมเขาที่ ชอบและก็สนใจแล้วก็ทำงานอนุรักษ์เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมในเรื่องของหมู่สตาวุธก็มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เพราะว่าทางวัดเพิ่นก็ขอว่ามาช่วยงานดังนั้นหน้าที่ของเขาก็คือแบบมาช่วยงานสังคมก็คือนอกจากว่าจะเป็นความชอบส่วนตัวละเขาก็พยายามทำงานเพื่อสังคมเช่นว่าเพิ่นมีงานกิจกรรมมันขอมาเขาก็มาช่วยครับ เหมือนในสมัยโบราณเนี่ย แม้ว่าขบวนต่างๆที่เป็นขบวนที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะเพิ่นก็จะมีหอกมีง้าวมีดาบมีอย่างที่ต้องนำขบวนเนี่ยครับแม้กระทั่งขบวนแห่เจ้าหลวงแห่พระพุทธรูปองค์สำคัญต่างๆก็เหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้ก็เหมือนว่าเขากำลังจะ ย้อนอดีตเหมือนภาพโบราณที่เปิ้นถ่ายไว้เนาะก็จะมีอย่างเงี้ยครับ แต่ผมมองถึงตัวเนี้ยที่มันสามารถที่จะไปสร้างอัตลักษณ์ของความเป็นสมมติว่าคือเขาหู้ได้ว่านี่คือดาบไทยเด้อ เนี่ย สามารถสร้างวาระของดาบตัวเนี้ย คือมันไปพังงาดอยู่ระดับโลกได้
ทำให้สังคมได้รับรู้ว่าวิชานี้ยังมีคุณค่าอยู่ ยังสามารถที่จะมีบทบาทหน้าที่ ที่สำคัญในการรับใช้สังคม
บอกว่าจะดาบเก่าก็ดีดาบใหม่ก็ดีนะไอการผลิตขึ้นมาแล้วมีคนสนใจ มันก็เท่ากับว่าดาบนี้ยัง บ่ตายดาบยังฟื้นอยู่ แล้วที่สำคัญคือคนตีไม่ได้พัฒนาฝีมือ ยัง ตีอยู่ทุกวัน ยังเป็นวงจรทุกวัน